อืม เขาบอกว่าว้าย โอ้ยพี่อันมาแล้ว พี่อันสวัสดีค่ะ ป๋าอัน หนูรอป๋าคนเดียวเลยเนี่ย <laughs> ทุกคนอะไรมาเมื่อกี้ โอ้ยตายแล้วหัวใจจะวาย พี่อันสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ พี่อั๋นคือพระอนาคามีของดิฉัน <laughs> พี่อั๋นนี่ยิ่งกว่านาลีสวรรค์อีกนะ <laughs> มาถึงก็ส่งไอพ่นเลยเหรอคะ มาถึงก็ส่งไอพ่นเลยเหรอคะ <laughs> น่ากลัวมาก มามาถึงก็ส่งเครื่องบินรบมาเลยทีเดียว <laughs> มาแบบนุ่มนวลหน่อยสิคะดิฉันตกใจค่ะ พี่อั๋นค่ะดิฉันตกใจพี่อั๋นคือพระอนาคามีของดิฉัน <laughs> พี่อั๋นนี่ยิ่งกว่านาลีสวรรค์อีกนะ <laughs> มาถึงก็ส่งไอพ่นเลยเหรอคะ มาถึงก็ส่งไอพ่นเลยเหรอคะ <laughs> น่ากลัวมาก มามาถึงก็ส่งเครื่องบินรบมาเลยทีเดียว <laughs> มาแบบนุ่มนวลหน่อยสิคะดิฉันตกใจค่ะ พี่อั๋นค่ะดิฉันตกใจอืมแต่ก็อยากได้อีก <laughs> โอ้ยคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ พี่อั๋นเขาเป็นใครทำไมเขาสามารถเปย์ได้ฉ่ำแบบนี้ดิฉันอยากรู้จังเลยอ่ะ เขาคือใครครับ ดิฉันต้องไปหาประวัติเขาแล้ว อืม ทำไมถึงเรียกพี่อั๋นว่าเทพอั๋นอืม อ๋อเขาคือเทพ นะคะเนี่ยวันนี้ได้ของขวัญจากพี่อั๋นก็คือแบบพอละ ที่ไลฟ์มาก็คือมีคุณค่าละอืม พี่อั๋นบอกมีแต่มันเชื่อมหวานๆเออ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาเขาไม่เห็นน่ะพี่อั๋นเขาบอกเขาไม่เห็นเขาเพิ่งเข้ามาเขาบอกว่าพี่อั๋นส่งอะไรอ่ะไม่เห็นเลยเนี่ยเขาพิมพ์ <laughs> เขาบอกว่าไม่ทันอยากเห็นน่ะพี่อั๋นส่งอะไรเขาว่าอย่างเงี้ย เออเขาบอกเขาดูไม่ทันเนี่ยมีคนเมน <laughs> เออเอ้ย เออเออดูทันหรือยังคะทุกคน <laughs> ดูทันหรือยังอ๋อนี่ไงนี่ไง มาหมุนน่ะ เออคล้ายๆกับที่อะไรนะคล้ายๆกับที่ ที่ไหนนะ ที่มันมีสัญลักษณ์อยู่อะไอเนี้ยไอไอไอ เอเชียนทีเกิดที่ไหนนะ ที่มัน